BOYA BY-PM500 USB Microphone ไมค์ตั้งโต๊ะตัวเล็กที่ใช้งานได้หลากหลาย ตัวไมค์นะคะมีขนาดน้ำหนักอยู่ที่ 703 กรัมเท่านั้นเองนะคะ สามารถปรับการรับเสียงได้ 2 รูปแบบนะคะ ทั้ง Cardioid และ Omni ตัวไมค์สามารถปรับเพิ่มลดเสียงได้นะคะ และก็ยังสามารถมอนิเตอร์เสียงได้ด้วยค่ะ สายที่เขาให้มานะคะ จะมีอยู่ 2 แบบนะคะ เป็น USB-C to USB นะคะ แล้วก็เป็น USB-C to USB-C ค่ะ ใช้งานง่ายนะคะ เพียงแค่เสียบเข้ากับอุปกรณ์ที่เราต้องการใช้งานนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อกับไมค์ได้แล้วค่ะ หากใครสนใจสินค้าของโบย่านะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook โบย่านะคะ โบย่าขีดกลางแล้วก็ไมค์นะคะ หรือสามารถซื้อได้ที่เว็บไซต์ของโบย่านะคะ เป็น boyathailand.com นะคะ หรือหากไม่สะดวกซื้อกับเรานะคะ สามารถซื้อได้ที่ร้านตัวแทนของเราทุกตัวแทนจำหน่ายเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากค่ะ และสวัสดีค่ะ